Yo what's up วันนี้ที่จริงกะจะไม่บันทึกโหมด story เลยนะกะว่าจะ หารถจากร้านซากรถแล้วก็ซ่อมอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันได้ตังค์เยอะ แต่ เพราะเป็นรถคันนี้ คุณไหม ดูชื่อรถกัน มันคือ ในชื่อรถวะนี่ SAKURA TAKUMI เฮ้ย ถึงกับต้องบันทึกเลยแล้วดูสภาพดิ อันนี้เรา mark ไว้แล้วไอ้นี่พวกนี้คือยังวิ่งได้นะสภาพเนี้ยแต่เราซ่อมแค่เนี่ยที่เรา mark เอาไว้ถือว่ารถตำนานเราก็ต้อง นั่นซะหน่อย ตำนานให้มันหน่อยตอนนี้คือกำลังเล่นหาเงินอยู่ไว้ทำรถ เพราะว่าเผาผลาญไปเยอะนี่เรา mark หมดแล้ว สีหน้า แล้วก็มี part body ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คทุกอย่าง กับไฟหน้าอะไรสักอย่าง ภารกิจเราก็ง่ายๆตอนนี้ ถอดสิ่งที่ mark เอาไว้ เฮ้ยเดี๋ยว เราลืมถ่ายน้ำมันเครื่องนี่หว่ารถมันต้องถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย ขึ้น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  เฮ้ยคันนี้ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวค่อยทำเอาเป็นคันๆไป เยอะเกินไหมทัน กดดิ ไม่มีน้ำมันเครื่องเหรอ ไม่มีกลับนะ ช่วงล่างต้องรื้ออะไรบ้างเนี่ย ไม่ต้องใช่ไหมช่วงล่างไม่ต้องรื้ออะไรใช่ไหม mark ไม่ติดอ่ะ ทำไม mark ไม่ติดมันไม่มีให้ mark ถึงว่าละ mark ไม่ติดโถ่เอ้ย เอารถอะไรขาดมาชัดๆมาเราเอาเครื่องยนต์ก่อนรอบนี้จะเอาให้สตาร์ทติดวิ่งได้เลย โอเค เริ่มจากถอด โอ้โหถอดอันแรกก็ 10% แล้วอะ ถอดให้หมดแล้วก็ปั้นใหม่ เราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างวันนี้ มันเยอะไปหมดเลยอะสิ่งที่ต้องเปลี่ยนอะ เราจะไม่ mark สักอย่างเลยเหรอ เราจะไม่ mark จริงๆเหรอ ช่างมัน อย่าไปสนใจเรื่อง mark ถอดให้หมด มันต้องทำทั้งเครื่องไหมเนี่ย ไม่ต้องทั้งเครื่อง แค่ใส่อะไรที่ขาดขาดเหรอ โอเค อย่างน้อยก็ ตั้งแต่หัวเทียนขึ้นไป ที่ต้องใส่ แคมด้วยไหมไม่รู้ เสื้อสูบด้วยไหมไม่ต้อง โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย X ไป 1 2 3 4 มาใส่กัน เราไม่รู้ว่าแคมต้องเปลี่ยนหรือเปล่า ไปดูกันดิ ต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย นี่ไอ้14ต้องเปลี่ยนทั้งสองอันเลย mark mark ซื้อ โอเค ต่อไปก็สลักล็อกแคม โอ้สภาพแย่ทุกอันเลยวะต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย สลักล็อกแคมเนี่ย ซื้อเฉพาะสิ่งที่จำเป็น โอเค ใช้แค่2อัน อันนี้ใช้ของเดิมได้ ก็มันขึ้นมาใช้ของเดิมได้แล้วก็ต้องใช้ของเดิม ไม่ยากเลย โอเค ต่อไปก็ มีอะไรอีกอะ อันนี้ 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 กดไปเล่นๆไม่รู้มีเปล่า นี่เราจะปฏิบัติการใส่ทุกอย่างที่ใส่ได้ แล้วค่อย หาอะไรที่ไม่มีมาใส่ทีหลัง ไปมีอะไรบ้าง แคมแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ mark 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 ซื้อ มูเล่2ตัว ไม่ใช่มูเล่ดิ มันคืออะไร แคมเกียร์เหรอ เขาเรียกแคมเกียร์เหรอ ไม่รู้ไม่เคยเรียก ปกติก็เรียกว่าไอ้นั่น <laughs> เวลาไปร้านพี่ครับ เอาไอ้นั่น ต้องสูตรไหนวะ พี่ครับ เอาไอ้นั่นหนึ่งครับ อย่างนี้อ่ะ เวลาซื้อของ เดี๋ยวเราต้องเอารถของ SAKURA TAKUMI ไปซิ่งกันหน่อย มาประกอบกัน ดีนะเกมอย่างนี้ถึงจะมันก็ละเอียดระดับหนึ่งอะแต่ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะ แต่ในความละเอียดมันก็ทำให้เราสะดวกในหลายๆอย่าง ถ้าละเอียดเอารายละเอียดทุกอย่างเลยนะโอ้โห ปวดหัวเลย น็อตแทบทุกตัวมีแหวนรองอะเอาง่ายๆอะ น็อตยาวไปก็ขันไม่ได้สั้นไปก็ขันไม่ได้ และยังน้ำหนักการขันอีกที่เขาเรียกขันปอนด์อะ ขันตามน้ำหนักนั่นแหละ มีแต่ปัญหาเลยล่ะ โอเคซื้อก่อน ซื้ออันที่จำเป็นกัน นี่น่าจะอุปกรณ์ไฟฟ้า มันคือฝากล่องฟิว นับเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างหนึ่ง โอเค สายพาน มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้ใส่ อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ใส่ซื้อมาแล้ว แล้วก็ท้ายใส่อย่างท้าย ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ซื้อด้วย เอ้ย นายไปลงอยู่ไหนมา นายไปลงอยู่ไหนมาทำไมนายไม่ได้ใส่ สภาพรถไม่จะเว้ย เอาใส่กรองน้ำมันเครื่อง เสร็จเหลือไม่กี่อย่างละ ทำเท่าที่ลูกค้าขอ มันมากฝาไม่ได้อะ มันต้องมีอะไรก่อนนะปลั๊กหัวเทียนใช่ไหม หรือว่าอะไรอะเอ๊ะเดี๋ยว
A few moments later.
ก็ว่าอยู่ เอ๊ะทำไมแปลกๆทำไมมาร์กฝาไม่ได้อ๋อใส่แคมไม่ครบนี่เอง เออนี่แหละ มาร์กฝาได้แล้ว double ฝาด้วย ถึงว่าล่ะทำไมไม่ได้สักทีอ๋อฉันใส่ น็อตยึดแคมไม่ครบ มันเลยไม่ให้มาร์กฝาซื้อฝาไม่ได้ แล้วมันได้ทีละอย่างเนี่ย เดี๋ยวเติมของเหลวเสร็จแล้วก็ต้องแอบเอารถลูกค้าไปลองตามสูตรเหตุผลเดียวเลยที่อยากลองมันเพราะว่ามันเป็นSAKURA <laughs> SAKURA TAKUMI ชื่อนี้มีตำนานแล้วดูนะ รถ4สูบนะท่อ ID 6 ท่อ หัวฉีด4หัวปกติแต่ท่อ ID 6 อัน 6 หรือ 8 วะ เนี่ยเดี๋ยว1 2 3 4 8 อันท่อ ID 8 ท่อ อย่ากับเครื่องโรตารี่ <laughs> เครื่อง4สูบ เข้า8ออก4แต่เป็นเครื่อง4สูบนะ เหลือจะเชื่อ ก่อนหน้านี้เราชอบเอารถที่ว่ายังไม่เสร็จไปลองนะ อันนี้เราทำให้มัน เสร็จ quest ให้หมดแล้วก็เอาไปลองกันอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ SAKURA TAKUMI นี่จะแรงสักแค่ไหนกันเชียว โอเคตรวจสอบ ครบ เหลือแค่ body กับไฟหน้าโอเคทำ body ใช้เวลาใน body ซื้อใหม่หมดเลยเลยเนี่ยคือมันซื้อเฉพาะของที่มันไม่มีจริงๆนะ ได้จัดให้ โอเค ซื้อของกัน ใส่กัน ไปร้านขายป้ายทะเบียนกัน เอาชื่ออะไรดีนี่เลย นี่ เอาอันนี้แหละ <laughs> ให้รู้ว่าใครทำ เอาเลขนี้ <laughs> เหลือป้ายหลังยังไม่ได้เปลี่ยนเรียบร้อย รถนายก็ต้องมีป้ายนะ บวก เรียบร้อยเช็คชื่อ เหลืออะไรเนี่ย อันเนี้ยทำยังไง แสดงต้องหาวิธีทำ
5 minutes later.
มาเราได้ ดูวิธีไปแล้วว่าทำเยี่ยงไร นี่พามาห้องนี้ก่อน ลืมบอกเนี่ยเรามี ห้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อนี่ตัวปรับไฟหน้านี่ที่เราหาอยู่เมื่อกี้ ให้มันตรงกลางเรียบร้อย เสร็จไหม เสร็จครบทุกอย่างไป บริการเนี่ยไปล้างกัน <laughs> เอาไปล้างกันไม่ไหวกับสภาพก็ไม่ได้อยากขับรถเก่าๆนะอยากขับรถใหม่ๆ เอาแค่ภายนอกก็พอ yes บริการพิเศษ ว้าว รถเดิมสีน้ำเงินเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย อยากรู้นะพาไป dyno สักรอบไปเราไม่เคยเอารถไปลองใน dyno ซื้อ dyno มายังไม่ได้ใช้เลย Yes ไป โอเคเนื่องจากรถมันไม่สมบูรณ์อ่ะ นั่นแหละมันก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอบคุณลูกค้าที่เลือกใช้เราครับ ไป top speed กันดีกว่าไปลูกค้า พาลูกค้าไป top speed แป๊บ เห็นแล้วอดใจไม่ไหว ไป let's go ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ได้ จะได้สักแค่ไหนกันเชียว อย่างน้อยศูนย์ก็ตรงอ่ะ ดูดิ สุดๆแล้วเหรอ140เฮ้ย ได้อยู่นะ160นะ เราไม่ได้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะ รถเลยเอียงซ้าย โอเค เสร็จแล้ว กับ โอเค เสร็จแล้วกับรถลูกค้า งั้นเราก็ ส่งรถกันดีกว่า โอ้โห สภาพย่ำแย่มาก ลูกค้าอยากซ่อมแค่นี้ก็ซ่อมแค่นี้เอา อุ้ย ได้ตั้ง 15,000 เนี่ย คุ้มอยู่นะเนี่ย กับ ห้องไดโน่อยู่นี่ นี่คาแคร์อยู่นี่ อันนี้ห้องทำสี อันนี้ห้องอะไรสักอย่าง นี่ shop เรา แล้วก็รถเรา โอเค คลิปหน้า น่าจะเป็นคันนี้แหละ คันนี้แหละ ไอหางสูงนี่แหละคลิปหน้า อาจจะทำไว้ขาย ทำแล้ว ทำเสร็จแล้วก็ขาย เรา ประมูลได้แล้ว ซื้อรถได้ ซื้อบ้านเพิ่มได้ หรือเปล่า มันคืออะไร ไปดูดิ มันคืออะไร มันคือห้องแห่งความลับเหรอ นี่มันเหมือนกับไอ้ซากรถ 20,000 มันเหมือนกับโกดังร้างที่แบบ เอารถมารวมๆกันน่ะอยากได้ก็ต้องเดินมาดูเอาอะไรเงี้ย คลิปหน้าเจอกันคันนี้ ตังน่าจะพอ แหละ มั้ง นะ นี่เปลี่ยนทุกอย่างเหมือนเดิม โอเคไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า บายจ้า